ค่ะ ถ้าเอ็กไซพร้อมแล้วแตะค่ะ
เอาอะไรแต่อะ
แตะ ดูข้างหน้า แตะถ้าข้างหน้าเจอใคร
เฮ้ยมันเอ้ยจับได้เหรอครับเนี่ย
สัมผัสดีๆสัมผัสดีๆว่าเป็นใคร จับได้ค่ะรู้หรือยังลักษณะเป็นใคร
เฮ้ย จริงเหรอ
คุณไหมคะคุณไหม
ถ่ายไม่ถูกแน่
หมดเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะไอ้ไส้ค่ะหมดเวลาค่ะหมดเวลาค่ะหมดเวลา นี่เอ็กโคค่ะเอ็กโคอยากรู้ของใครก่อน ใครก่อนดีชี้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  อ่ะน้องออม ออมยืนเฉยๆลูกออมคะออมคะออมยืนนิ่งๆนะยืนนิ่งๆก่อนออมออมคิดว่า บ้านออมเนี่ยที่ได้สัมผัสเมื่อกี้คือใคร
ยังไม่ได้สัมภาษณ์เลยอะ
จริงเหรอ
ใคร
อ่ะ
จับมือแล้วมันไม่รู้เรื่องเลยอะ
โอเคโอเค เดินขึ้นมาที่ชั้นรู้ไหมเมื่อกี้น้องไนท์เจออะไรบ้าง น้องไนท์เจออะไรบ้าง
เมื่อกี้สัมผัสแค่ปลายนิ้วอะ
แล้วคิดว่าเป็นใคร
ปลายนิ้วจะไปรู้ไหม ใครเนี่ย ใครพี่นิ้งเหรอ
พี่นิ้งพี่นิ้งหรือเปล่านะ อ่ะเอ็กโคพร้อมจะเฉลยหรือยัง ถ้าเอ็กโคพร้อมแล้วนะคะ เอ็กไซค่ะเปิดตาค่ะ เปิดตาค่ะเปิดตาเลยค่ะ ค่ะก็เนื่องจากวันนี้นะคะเป็นงาน fan meeting แรกในการครบรอบของ EXILE พวกเราชาว EXO ก็มีบางอย่างอยากจะมอบให้ EXILE ค่ะ พวกเราชาว EXO อยากจะบอกว่า
ขึ้น
โอ้
คืออยากให้ร้องไห้ใช่ไหม
โอ้โหช็อต feel เลยอ่ะ
ช็อตเลย ไม่เธอว่าทุกนั้นเบาเมื่อแบ่งให้ใครสักคน ก็เหมือนที่เธอเคยช่วยให้ฉันยิ้มได้ ก็เหมือนกัน เหนื่อยมากไหม ฉันรู้ว่าเธอน่ะเก่งและยังไหว แต่ขอใจที่เธอร้องไห้ อย่าร้องไห้คนเดียวไม่บอกฉัน อยากให้รู้ ว่าฉันจะยืนและอยู่ไม่ไปไหน ไม่ขอช่วยอะไรเธอได้ก็เผื่อไว้เพื่อเธอต้องก ก็ขอให้จับมือฉัน ขอให้ผ่านอะไรไปด้วยกัน อย่าเสียใจคนเดียว ค่ะ แล้วก็นี่ก็คือสิ่งที่พวกเราชาว EXO อยากจะบอก XI นะคะ ต่อไปขออนุญาตเชิญตัวแทนแอดมินแต่ละบ้านค่ะ พูดอะไรกับ XI สักนิดนึงค่ะ ขอเชิญค่ะ
ร้องให้ตามตรงๆ ร้องเลย
ขอเชิญบ้านตะวันค่ะ
กระดาษมากระดาษมา
ค่ะก็ชื่อน้ำนะคะ จากบ้าน Everyday is Sunshine นะคะบ้านของน้องตะวัน ก็ พูดถึง XI รวมๆก่อนแล้วกันเนาะก็คือขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ ตั้งใจกับหน้าที่เนาะก็เราเห็นกันมาตั้งแต่ก่อนที่จะเป็น XI ตั้งแต่เป็น บอยแบนด์ฮอตโวตั้งแต่มาเรื่อยๆเนาะก็ทุกคนอะพยายามมาก เห็นทุกๆความพยายามของทุกคนการเติบโตของทุกคนมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ คือยังไงดีอะ เรารู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นเหมือนพื้นที่ของครอบครัวไปแล้วอะค่ะ คือเราทั้งเติบโตมาด้วยกันผ่านทั้งทุกข์ทั้งสุขมาด้วยกันกว่าที่ XI จะได้เดบิวต์กว่าที่จะมี XI ในวันนี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทั้งจับมือกันเองไว้แน่นๆนะคะ แล้วก็ให้จับมือ EXO ไว้ด้วย เพราะว่าไม่ว่าจะเจออะไรเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเดินไปข้างหน้าหรือยังไงเมื่อคุณหันหลังกลับมา มันจะยังมีพวกเราอยู่เสมอนะคะ แล้วก็ถึงน้องตะวันนะคะ ก็ที่ทำบ้านเนี้ยก็เพราะว่ารักและเอ็นดูในสิ่งที่ทุกสิ่งที่ตะวันเป็นนะ ให้ตะวันอะมั่นใจในตัวเองภูมิใจในตัวเองเยอะๆสิ่งที่ตะวันทำทุกสิ่งเนี่ยมันคือ แรงผลักดันให้เรามีความสุขเช่นกันนะคะ แล้วตะวันอะก็เป็นความสุขเป็น sunshine ของบ้านของเราจริงๆนะ ก็ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เจอทุกงานหรือว่าอาจจะหายไปบ้างเรามีภารกิจต่างมีภารกิจของตัวเอง แต่ว่าสุดท้ายแล้วยังไงก็จะยังอยู่เพื่อตะวันทุกคนจะยังอยู่เพื่อตะวันเสมอค่ะ
ถ่ายใครอะถ่ายให้
ค่ะก็เดี๋ยวขอเป็นตัวแทนอีกตัวแทนหนึ่งจากบ้านตะวันด้วยนะคะฝั่งนี้ลูก ก็คือ เดี๋ยวพูดในเชิงที่คนอื่นอาจจะไม่ได้สัมผัสเนาะเพราะว่าตอนแรกก็คือมีโอกาสได้สัมภาษณ์ XI นะคะแล้วก็ได้ทำการบ้านว่าใครชื่ออะไรแล้วก็ได้ดูผลงานเนาะว่าแบบใครทำอะไรบ้างนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นวงที่มีความสามารถเนาะแล้วก็อยากให้น้องๆเนี่ย mass กว่านี้นะคะแล้วก็เห็นความพยายามแล้วก็ <laughs> ทุกๆอย่างที่แบบอุปสรรคและความตั้งใจของทุกคนนะคะ แล้วก็ อยากให้สู้ นะ พี่ก็ ขอบคุณ ที่เข้ามาเป็นความสุขในชีวิตของพี่ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะบ้านออมนะคะ
ขอทิชชู่บ้าง ขอทิชชู่บ้างได้ไหมคะ
บ้านออมค่ะ
ขอทิชชู่ด้วย มันมีขิดแล้ว เดี๋ยวมันคาราเปื้อน
ยินดีด้วยที่เดบิวต์กับวันครบรอบเดบิวต์นะคะ แล้วก็ ผ่านมาระยะหนึ่งแล้วก็ที่ผ่านมาทุกคนก็ทำดีมากมากเลยค่ะ
ขอด้วย
แล้วก็หวังว่าในอนาคตจะมีงานเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีโอกาสได้เจอกันบ่อยมากมากขึ้นอีกค่ะ ก็ พวกเราก็จะคอย support อยู่เสมอ
ทำไมไม่ยืนใกล้กัน
เอ็นดูน้องอ่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแก้วนะคะ มาจากบ้านอินฮาร์ Official ค่ะ สิ่งที่อยากจะบอกพี่ๆก็คือ พวกพี่ก็คือแบบดีใจมากๆที่หนูได้ support พวกพี่ ตั้งแต่หนูเรียนมัธยมจนตอนนี้หนูเข้ามหาลัยแล้ว แล้วจะ support พวกพี่ต่อๆไป หนูสัญญาว่าถ้าหนูแต่งงานแล้วหนูมีเงิน
เล่นใหญ่ไปแล้ว
ถ้าหนูมีลูกหนูก็จะพามาหาพวกพี่
เดี๋ยวมึงเผื่อให้คนอื่นบ้าง
ยาวนานเลย
สุดท้ายหนูอยากจะบอกว่า ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ไม่มีวันไหนเลยที่หนูจะไม่ภูมิใจในตัวพวกพี่ พวกพี่เก่งที่สุดอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆนะคะ
มันตื้นตันมันไม่เคยมีโอกาสได้พูด
ก็ดีใจนะที่ได้ support พี่ก็หนูจะอยู่ตรงนี้ถึงแม้จะไม่ได้มาแบบทุกงานเหมือนแต่ก่อนแต่ก็จะ
ใช่ มันพูดได้ตรงมากกว่าความรู้สึก
บ้านไทย
มั่นใจ
สวัสดีค่ะก็ สวัสดีค่ะก็จากบ้านตองค่ะ จากบ้านพี่ตองนะคะ ก็คือจากที่ได้สัมผัสถึง ความสามารถ
แล้วเมมสามคนอ่ะ
ต่างๆที่พวกเราแบกรับ
ได้แล้วใช่ไหม
พี่ไม่รู้หรอกว่าวันนี้และวันต่อไป เส้นทางการเดินทางของทุกคนจะเป็นแบบไหน จะเจอกับปัญหาอะไร แต่พี่อยากให้ทุกคนรู้ไว้ว่า ทุกย่างก้าวทุกการเดินทาง ทุกเส้นทางที่เลือกเดิน XI จะมี Echo คอยเดินอยู่เคียงข้างตลอด ส่วนซูบอม ที่เพิ่งเข้ามาเป็นแอดมินบ้านซูบอมเนาะ แล้วก็สวัสดี แฟนคลับซูบอมทุกคนค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ไม่ว่าอดีตจะเจอปัญหาอะไร หนักแค่ไหน นับจากนี้พี่และทีมแอดมินจะคอยเคียงข้างและปกป้องซูบอมเองค่ะ ทุกคนร้องเพลง
มาเลยครับ
อีกสักรอบไหมเอ็ก
ขอร้องเพลงอีกรอบหนึ่งนะ
ได้นะ
โอเคค่ะ
ร้องดังๆเลย ร้องไม่ไหวอ่ะ
รู้ไหมเธอว่าทุกข์นั้นเบาเมื่อแบ่ง
ใครสักคน ก็เหมือนที่เธอเคยช่วยให้ฉันยิ้มได้ ก็เหมือนกัน เหนื่อยมากไหม ฉันรู้ว่าเธอน่ะเก่งและยังไหว แต่ขอคนไหนที่เธอร้องไห้ อย่าร้องไห้คนเดียวไม่บอกฉัน อยากให้รู้ ว่าฉันจะยืนและอยู่ไม่ไปไหน ไม่รู้จะช่วยอะไรเธอได้ ก็เผื่อไว้เพื่อเธอต้องการ ก็ขอให้จับมือฉัน ขอให้ผ่านอะไรไปด้วยกัน อย่าเสียใจคนเดียว สู้ๆสู้ๆนะทุกคน กดไลค์เลยเก่งมากๆครับรักเลย
เก่งทุกคนเลย
เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปรวมกัน เดี๋ยว ให้
เป็นความทรงจำที่สวยงามที่สุด ในเส้นทางของ XI หวังว่าจะอยู่กันแบบนี้ไปนานๆนะครับผม ขอบคุณที่ support กันนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ ขอบคุณมากๆเลยครับผม แล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับที่ทำให้เกิดงานนี้ ที่ support พวกเรานะครับ ทั้ง M Play Major สุขุมวิทนะครับผม แล้วก็ทาง Major Cineplex นะครับที่สนับสนุนพื้นที่ให้กับเรานะครับ แล้วก็ขอบคุณทีม MTI Makeup School นะครับที่มาแต่งหน้าให้พวกเรานะครับ แล้วก็ดูแลพวกเราจนถึงตอนนี้เลยครับผมขอบคุณพี่ๆมากๆนะครับ พี่ๆน่ารักทุกคนเลย แล้วก็ขอบคุณกังนัมคลินิกนะครับ ที่ดูแลพวกเราแล้วก็สนับสนุนงานในวันนี้ด้วย นอกจากมีสปอนเซอร์แล้วก็ผมอยากขอบคุณพี่ๆทีมงานของ XI พี่ๆทีมเวิร์สตาร์ทุกคนนะครับ ที่ช่วยเหลือพวกเราตลอด ไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรก็ตาม ไม่ว่าเราจะมีอุปสรรคหรือว่าติดขัดอะไรพี่เขาจะคอยให้คำปรึกษาคอยอยู่เคียงข้าง ไม่เคยทิ้งให้เราไปไหนเลย ขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณมากๆผมรักพี่ๆทุกคนมากๆนะครับ ผมจะไม่ดื้อครับ พวกผมจะเป็นเด็กดี ขอโทษทุกๆอย่างที่ผ่านมาด้วยครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ
วันนี้จบ
ถ่ายรูปกันนะครับ
ถ่ายรูปกัน
มาถ่ายรูปรวม
เต้นเต้นน่าจะแปลว่าตื่นเต้น
เก่งอ่ะ
รู้ได้ไงอ่ะ ของออมขอเดามั่วๆเลยออมไม่รู้นะออมไม่ใช่
โอ้จบแล้วคุณตอบคำตอบสุดท้ายออกมาแล้วเมื่อกี้
อีกรอบอีกรอบอีกรอบบ้านบ้าน
ไปเที่ยวไม่ใช่ไหม
เถียงครับทุกคนขอเวลาให้เรา
ออกกำลังกายไม่ใช่
พอได้
เที่ยวเหรอ
เออ
เที่ยว
มีใครเอามาไหม
ของผมเหรอของผม
โอ้ไหนคือใบเยอะมาก
ซูชิเหรอจบคืนเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
โอเคโอเค
อ่า
เฮ้ยสนุกเลยเล่นเกม
ใครตอบ
อืมจริงค่ะ
จริงเหรอ
งานเนี้ยเหรอ
ฉันเป็นอยากเฉลยความจริงข้างในหัวใจ ความรู้สึกอารมณ์จนฉันต้องเปิดเผยเธอเท่านั้นที่ฉันอยากจะครอบครองจะไม่ให้ใครทั้งนั้นได้เข้ามาและเลี้ยวมองกับฉันเธอบอกว่าไงฉันเป็นอยากเฉลยความจริงข้างในหัวใจความรู้สึกอารมณ์จนฉันต้องเปิดเผยเธอเท่านั้นที่ฉันอยากจะครอบครองจะไม่ให้ใครทั้งนั้นได้เข้ามาและเลี้ยวมองกับฉัน I'm falling for you baby.
บ๊ายบายน้องตะวันน้องอ้อมบ๊ายบาย เจอกัน24ครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะน้องไหน บ๊ายบายจามีนบ๊ายบายพี่ชา ถ้าไม่มีใคร บ๊ายบาย